ถ้าเราอยากจะรู้อะไรเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษา ถ้าเราอยากจะเก่งแบบใครเนี่ยเราก็ควรจะเอาตัวเราไปอยู่ใกล้ๆกับคนคนนั้น
ก็เรียกว่าที่นี่ได้รับทั้งความรู้เรื่องของหุ้น เรื่องของอสังหา เรื่องของคริปโต การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลแบบใหม่ ซึ่งในทั้ง 3 อย่างเนี่ยมีวิทยากรที่เรียกว่าหาตัวจับได้ยากมาก
การลงทุนที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากมุมมองที่ถูกต้องก่อน ก็ในหลักสูตรเนี่ยก็มีกูรู มีความเชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนหลาย ๆ แบบ
เป็นหลักสูตรที่สอนความรู้เรื่องการลงทุนที่มีความ mix ที่ผสมผสานได้ลงตัวนะ
ใครที่ยังไม่มีความรู้นะครับ หลักสูตร BullMoon ก็เป็นอีกหนึ่งในคำตอบ ที่จะทำให้เราได้พัฒนาความรู้ทางด้านการลงทุนต่างๆ ได้อย่างดีเลยครับ
สำคัญที่สุดเราได้เพื่อนฮะเพื่อนแต่ละคนก็ sharing ประสบการณ์ในแต่ละเรื่องได้ค่อนข้างดีนะฮะจริงๆก็แต่ละคนก็เจ็บจริงมาหมดพอเข้ามาปุ๊บก็เลยเหมือนได้อยู่ร่วมกัน เราก็เลยได้ฟังกัน
มันจะไม่ใช่แค่ความรู้ที่เราได้แล้วมันจะเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นในคอร์สนี้
มันสุดยอดมาก คือมันได้มากกว่าการที่เราคาดหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน สังคม กูรู ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ digital asset อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการลงทุนในหุ้น เราต้องบอกเลยมันสุดยอดมากจริง
หลักสูตรเนี้เป็นหลักสูตรหนึ่งที่แนะนำเลยครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ความรู้ทางด้านการลงทุนครบทั้ง 3 ด้าน
ถ้าอยากเรียนรู้อะไรที่ครบเต็มๆจริงๆเนี่ยฮะ BullMoon Exclusive เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วฮะ